สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพิมพ์กรุวัดคู้สลอดรุ่นทรัพย์ไพศาลนะครับ ฉลองที่ระลึกครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ กูของหลวงพ่อปานวัด ของหลวงปานโซนันโทนะครับ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ที่วัดคูสลอดพุทธิโสพลเลยนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดกรรมการนะครับครบทุกพิมพ์เลย นะครับ ตั้งแต่พิมพ์สมเด็จนะครับ ที่เป็นพิมพ์นะครับของ วัดคู้สลอดโดยตรง แล้วก็เป็น นะครับ นะครับพระพุทธขี่ พุทธขี่ ขี่หนุมานนะครับ ขี่ไก่ทรงไก่นะครับ ทรงเม่นทรง นก นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์จันลอย แล้วก็พิมพ์ของหลวงพ่อปาน ซึ่ง นะครับ ได้ทำตอนนี้ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาพิเศษขึ้นมานะครับ สวยสดงดงาม นะครับผม มีข้างบนนี้ชุดข้างบนนี้ก็จะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ ข้างล่างก็เป็น เงินทอง นะครับ เอาสามกษัตริย์หมดเลยครับตัวที นะครับ สวยนะครับ ซึ่งใช้ผงเก่ากูวัดคู้สลอดนะครับ ซึ่งกูวัดคู้สลอดเนี่ยหลวงพ่อปานวัดปานนมโคท่านเคยมาสร้าง นะครับ สร้างเอ่อ สร้างพระให้กูวัดคู้สลอดนะครับ ซึ่งปัจจุบัน นะครับ สมเด็จทรงสัตว์เนี่ย นะครับ พระพุทธทรงสัตว์เนี่ยของวัด คู้สลอดเนี่ยจะแพงมากนะครับ ซื้อกันไม่ไหวนะ หายากเก๊ก็เยอะ ไม่รู้ไปซื้อใคร นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช้ผงเก่านะทันนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันใส่ตะกงตะกรุดเข้าไปสวยงามนะครับ แต่ว่าพุทธคุณ นะครับ ไม่แตกต่างจากนะครับของเก่านะครับเลย นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมเป็นองค์ไป กำมะหยี่ออกนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์สมเด็จ นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เงินทองหน้า ข้างล่างก็มีหมายเลขกำกับ นะครับ ก็จะง่ายกับการเล่นหากัน นะครับจะพยายามโฟกัสให้เห็นเลขนะฮะ ก็มีหมายเลขทุกองค์นะฮะแต่ว่า ชุดกรรมการเนี่ย ของรุ่นนี้ แต่ละองค์นะหมายเลขไม่ตรงกัน นะครับหมายเลขไม่เหมือนกันนะครับ อย่างองค์เนี้ย ขี่ครุฑเป็นหนึ่งสามหนึ่ง ตะกี้องค์แรกเป็นแปดสองสี่ นะครับขี่หนุมานเป็นสี่แปดแปด นะครับแต่จะมีเลขทุกองค์นะใต้ฐานมีเลขมีโค้ดทุกองค์ นะครับเนื้อก็หลากสี น่าจะเป็น กุเกะ เขาเรียกก้นคกนะครับไม่เท่ากัน นะครับก็มีพิมพ์หลวงพ่อปานมีอะไรหลายแยะ สวยนะครับชุดนี้สวย เป็นด้านหน้าของแต่ละองค์นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง พิธีใหญ่นะมีเกจิดังๆเสกเยอะนะครับรุ่นนี้ก็มีเจ้าคุณลักษณ์นะครับ วัดสุทธาวาสปิศตนานะครับ หลวงพ่อตีปวโร หลวงพ่อนพวานเยอะแยะเลยนะครับตามลิสต์ที่แสดงไว้นะฮะ หลังแต่ละองค์นะฮะ ก็จะมี ยันเกาะเพชรอยู่ นะครับ นะครับใต้ฐานก็จะมีโค้ดแล้วก็มีหมายเลขกำกับตลอดทุกองค์ แต่ชุดกรรมการนี้ไม่เหมือนกันนะ เลขไม่เหมือนกันสักองค์นะ ก็ดีกระจายเลขนะครับจะได้เลขสวยไม่ไม่กระจุกที่ชุดใดชุดหนึ่ง
ครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ